แล้วบีบแตรมาทั้งทางมันก็ไม่จอดเนี่ยมันไม่ดูเลยไงวะอ๋ออ๋ออ๋อ
เนี่ยประตูคือมันหลุดหรือมันยังไง
มันน่าจะหลุดแหละแต่แบบมันมันขับรถไม่มองอะไรเลยเนี่ยเฮ้ยมอไซค์ชิบหายแล้วมอไซค์
โอ้ย
ขอใส่หูฟังโอ้โหตาย
เออ
ขับรถใส่หูฟัง แล้วบีบแตรมาทั้งทางมันก็ไม่จอดเนี่ยมันไม่ดูเลยไงวะอ๋ออ๋ออ๋อ
เนี่ยประตูคือมันหลุดหรือมันยังไง
มันน่าจะหลุดแหละแต่แบบมันมันขับรถไม่มองอะไรเลยเนี่ย โอ้ตายตายหาแล้วเมื่อกี้แบบซาเล้งบนบนรถอ่ะ
ทั้งซาเล้งทั้งมอไซค์ทั้งไอ้รถยนต์อ่ะรถยนต์ไม่เท่าไหร่ถ้าชนมอไซค์นี่น็อกแน่
อืม ใช่นั่งงานบนทางอ๋อ เนี่ยเดี๋ยวถ้าถ้ามันจะตีถ้ามันตีโค้งซ้ายเมื่อไหร่นะ ป้าบไหมโอ้ยังไม่ป้าบ
ทำไมไม่พาเนี่ยเนี่ย
เออนี่นี่ไงเฮ้ยมอไซค์ชิบหายแล้วมอไซค์ โอ้โห
โอ้โห
แล้วบีบแตรไม่ก็ไม่จอดอ่ะ
พี่ ทำไมมันไม่จอดวะ
เออ อืม ข้างหน้าโค้งซ้ายแน่นอน
เออ
ระวังระวังระวังเฮ้ย นั่นไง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 เอ้ยกูว่าลุ้นไปเถอะ เอ้ยมึงจอดเลยเถอะ ข้างหน้าโค้งซ้ายอีก ข้างหน้าโค้งซ้ายอีกโค้งนี้โค้งนี้แม่งแบบถ้ามอไซค์แม่งจะโดนฟาดไหมเนี่ย เอ้ยเอ้ย มึงไม่ได้ยินเสียงเบรกกูเลยมั้งเลยไงวะ กูว่าแม่ง เอาละมึงเอาเอา เอาละแม่ง เอาละเอาละเอาละตรงนี้แหละป้าบไหมป้าบไหมป้าบไหมเอาแล้วมึงเอ้ยเอา มีรถมาไหม
ไม่มีรถไง
โอ้โห
ก็โชคดีไปไม่มีรถ
เฮ้ยโชคดีไปไม่มีรถกูลุ้นชิบหายเลย โอ้
ดูดิประตูเขาเปิดอย่างเงี้ยดูดิ
อืมเอาละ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 มึงขึ้นบนสะพานเนี่ยเอาละมึง มันโอ้ยเอาสักครึ่มไปจะได้จบไปสักครึ่มไป เอาละสักครึ่มไปเอาละมึงเอาสักครึ่มไปเปี้ยงเปี้ยงไปเปี้ยงเออเอาเอานั่นไง
อืม อืมอ๋อ นั่น
เอาสักครึ่มไป
คืออะไรของมัน
มันไม่จอดเลยอ่ะ
จอดแล้วจอดแล้วพี่มันจอดแล้วจอดแล้ว
เออ
จอดแล้วเออ โห
โอ้โห ตามบีบแตรตั้งนาน
ใส่หูฟัง
อ๋อใส่หูฟังโอ้โหตาย
เออ
ขับรถใส่หูฟัง นี่นะครับดู
ใส่หูฟังบลูทูธ
ใส่หูฟังบลูทูธน่าจะฟังเพลงหรือคุยอะไรมาด้วยนะ เรียบร้อย นี่ขับรถใส่หูฟังมันเป็นอย่างนี้แหละ โอ้ตาย โอ้โห ขับรถไปสุภาพแจ้งเอาบริษัทดูเองนะพนักงานคุณน่ะ เนี่ยพนักงานคุณเนี่ย โอ้ตายตาย โอ้
เกือบได้เห็นภาพกีฬามันๆแล้วแล้วเนี่ย เราบีบแตรเขามาทั้งทางอ่ะ แต่เราแซงไปบอกเขาไม่ได้ว่าเราลากเรือมาเนี่ย เห็นเรือไหม
ใช่ เราลากเรือมาเราเลยแซงไปบอกเขาไม่ได้ทางมันแคบ
และและ และถนนน่ะ ถนนมันคือเป็นเลนสวน
อืม
แค่เลนเดียวสวนกันอย่างเงี้ย
โอ้ก็บีบแตรไปเถอะเปิดไฟ
เออ
กระพริบกระพริบกระพริบให้ตลอดโหไม่จอดเลย
ไม่จอดโอ้โหแล้วเราจะแซงไปบอกเขาก็ไม่ได้
ใช่ เพราะว่าถ้าเราแซงไปมันมันแซงไม่พ้นด้วยแหละถนนมันแคบ
อืม
โอ้ใจจะวาย
ใจจะวายเกือบได้เห็นภาพกีฬามันๆแหละ
อืม อืมเกือบเห็นภาพอยู่
บีบแตรมาทั้งทางเลยอ่ะ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบเอ็ด ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ และคุณผู้ชมสามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ